การเลี้ยงตั๊กแตนนี่เป็นอาชีพที่มหัศจรรย์มากๆสำหรับคนมีอายุและคนป่วย
ครับ
ผมว่าเอาอย่างเช่นอย่างไหนหูว่าอย่างเช่นว่าลูกเลี้ยงไว้
จั่งใดครับ อา
คุณยายเดี๋ยวผมเข้าไปในเมืองก่อนนะ ไปบิ๊กซีก่อนเดี๋ยวพาหลานไปเดินบิ๊กซีเอาหญ้าให้ตั๊กแตนกินหน่อยนะตอนเที่ยงกับตอนเย็น
ครับ อา
แม่ไง78 ปีก็ย่างไปก็ไปถือหญ้าไปรูดซิปลงเอาหญ้าโยนเข้าไป
ครับ
ก็แล้วล่ะ
แค่นั้น
แค่นั้น
ฮ้วย
ง่ายเลยครับ
โอ้ปัจจุบันนี่ของอ้ายนี่มองคือบ่ได้แค่แบบว่าเล่นๆแล้วเนาะอ้ายเนาะเราต้องการคืออนาคตเป็นจั่งใดครับในแนวทางของที่เรามองว่าใหม่แล้วก็เราก็พอเรียนรู้รู้จักวิธีการมันแล้วนี่ จุดประสงค์เราคือต้องการขายเนื้อหรือขายจั่งใดครับ
ว่าการเลี้ยงตั๊กแตนนี่ต้องจับกลุ่มครับต้องมีกลุ่ม
ต้องมีกลุ่มเนาะครับเนาะอืม
ต้องมีกลุ่มก้อนต้องมีลักษณะว่าเป็น เขาเรียกว่าฝรั่งเขาเอ่นว่า partnership
ครับ
มีการ ช่วยเหลือกันในด้านไข่ ในด้านการเลี้ยงในด้านการตลาดทุกอย่างครับ
ครับ ครับ
ทุกอย่าง
อืม
คนที่ว่าสีตันคือคนยังบ่ลงมือ
อืม
คนไอ้ยังบ่ลงมือสิถามว่าเลี้ยงแล้วสิไปขายไส
ครับ
แต่คนเลี้ยงแล้ว สิถามมาจักสิเอาทางไหนมาขาย
อ้าวมันคือกลับกันครับอ้าย
โอ้ยกราฟกันเลยครับมันเป็นแนวนั้นเด้
<chuckles> โอ้
โลกมันเปลี่ยนไปเด้แต่
ครับ
เลี้ยงขี้กระเดือนเขาได้เงินล้านเขาก็ยังเลี้ยงอยู่
อืมขนาดบ่แม่นแนวกินเนาะอ้ายเนาะ
แมนครับมั
<chuckles>
นทุกอย่างมันรอบตัวเฮานี่เฮาสามารถที่เฮ็ดเป็น
ครับ อืม
เงินได้เบิด
ครับแฮ่งตั๊กแตนแฮ่งเป็นอาหารนำเนาะอ้ายเนาะ
อาหารออร์แกนิกเลยครับ
ครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับอาชีพมาแรงสำหรับยุคนี้เลยนะครับพี่น้องเป็นการเลี้ยงแมลงนะครับตั๊กแตนปาตังกานะครับมื้อนี้นะครับมีนะครับช่องของอ้ายผู้ชัยนะครับมาร่วมถ่ายรายการนำกันนะครับพี่น้องแล้วก็มาเจาะลึกเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับทิศทางสิเป็นแนวใดมาจังใดก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะอ้ายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวให้พี่น้องเรารู้จักนะครับอ้าย
ครับผมโชติครับเป็นเจ้าของฟาร์ม บีบีปาตาก้าอำนาจเจริญครับ
อ้ายครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับที่เป็นไปเป็นมาจังไดเฮาคือได้มาหันมาสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตนครับ
ตอนแรกก็คือป่วยเป็นโรคสมองตีบ2
ครับ
ปีก่อนนอนติดเตียงให้อาหารทางสายยาง
ครับ
บัดที่นี่ เงินทองที่หามาได้ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆตอนเฮ็ดงานเนาะหาอะไรก็รักษาเจ้าของมาตลอด
ครับ อืม
จนบอกง่ายๆว่าเงินแทบสิบ่เหลือศึกษาว่าเจ้าของอยากซอยเหลือครอบครัว ลูกก็ยังเรียนอยู่ ก็เลยศึกษา
อืม
ไปเบิ่งใน YouTube เห็นเขาเลี้ยง ได้
ครับ
ของไอ้ ทางภาคเหนือนะครับ
อืม
ตอนแรกสั่งมา3 ขีด
ครับ
3 ขีดก็ เลี้ยงไปเลี้ยงมาได้โตอยู่ประมาณ70กว่าตัวเพราะว่าได้นับคักๆเลยเพราะว่าหยัง
อืม
บ่มีครูบาอาจารย์บ่มีคนบอก
<chuckles> ครับ
สมัยวังปีไก่นี่
ครับ
เลี้ยงปีไก่นี่สิปีนึงล่ะ
โอ
ครับเลี้ยง้ก่อนมันจะดังก่อนมันจะฮิตนี่ล่ะ
ครับผม
บ่มีครูบาอาจารย์หยังบ่ว่า YouTube ตอนนั้นก็บ่มีความรู้ให้ทางนี้เลย
อืม ครับมันยังเป็นอิหยังที่ใหม่แรงแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นไม่แห้ง
โอ้
กะ เลี้ยง3ขีดแล้วบ่ประสบความสำเร็จตอนแรก
ครับ
ก็ว่าสิเศร้าล่ะแต่ว่าได้คุยกับเมียไว้หลายนะย้านเสียหน้ากับเมีย
อืม <chuckles> ครับ
ก็เลยแก้ตัวอีก2ขีด
โอ
สร้างมาอีกได้2ขีดบ่ยอม
้ โอ้ครับ
2ขีดนี่ กะจนฮอดมีทุกมื้อนี่แหละจาก 2ขีด
อื ม
ครับ
ปัจจุบันนี้เราผลิตสามารถผลิตไข่ได้เท่าใดครับอ้าย
ผมผลิตต่อรอบได้อยู่ประมาณ รอบนึงนี่ ของตั๊กแตนเนาะ
ครับ
ผมจะเก็บไข่ได้อยู่ประมาณ2กิโลถึง 3โล
สอง โอ้
ครับ
ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จเลยเนาะอ้ายเนาะ
ก็ ถามว่าอันนี้เว้าเองเด้อผมบ่ได้เว้าเนาะ
ครับ <chuckles> ครับผม
<laughs> หนุ่มสลามเว้าเองเนาะ
ครับ
ว่าประสบความสำเร็จบ่ก็ถือว่า
อืม
ก็พอได้กินได้อยากได้พอได้ไปหาหมอน้ำตั๊กแตนนี่ล่ะ
ครับ อา
ครับ
บัดนี้อ้ายครับเขาว่าตั๊กแตนใหม่ซึ่งอ้ายก็มองว่ามันใหม่ แล้วก็การเลี้ยงก็เป็นอิหยังที่ใหม่เบิดทุกอย่างเนาะอ้ายเนาะเขาว่ามันเลี้ยงง่ายมันง่ายอีหลีง่ายจั่งใดครับอ้าย
ครับ มันง่ายในเชิงลักษณะคือว่าเขาต้องแยกก่อนว่าหนึ่งเขาเลี้ยงนี่เขาจะเลี้ยงกินบ่
อืม ครับ
หรือเขาจะเลี้ยงขาย
อืม
หรือทั้งกินทั้งขาย
ครับ
หรือเล่นๆหรืออีหลี ต้องแยกกันก่อน
อืม ครับ
คันเลี้ยงกินคันเลี้ยงเล่นๆเลี้ยง ลองซิมเบิงทดลองเบิงนี่ก็ซ้ำกง เมตรคูณเมตร
ครับ
ซ้ำนี่
อืม
เมตรคูณ2เมตรซ้ำนี่
ครับครับ
เลี้ยงจักขีดหนึ่ง อันนั้นเลี้ยงเล่นๆอันนั้นแต่ว่า
ครับ
คนเลี้ยงไปแล้วนั่นคันคนประสบความสำเร็จคือเลี้ยงคือเลี้ยงได้เลี้ยงได้ดี
อืม
สามารถที่จะเฮ็ดไข่ออกมา
ครับ
ขยายต่อไปนี่ก็มองเป็นอาชีพก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งครับ
อืม ครับในปัจจุบันนี้ของอ้ายนี่มองคือบ่ได้แค่แบบว่าเล่นๆแล้วเนาะอ้ายเนาะเราต้องการคืออนาคตเป็นจั่งใดครับในแนวทางของที่เรามองว่าใหม่แล้วก็เราก็พอเรียนรู้รู้จักวิธีการมันแล้วนี่ จุดประสงค์เราคือต้องการขายเนื้อหรือขายจั่งใดครับอนาคต
คือตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเข้า modern trade ก่อน
อื
modern trade นี่คือพวกแมคโครโลตัส
ม ครับ
แต่ว่าพวกนี้เวลาเขาเอานี่สายการผลิตของเขาตกต่อเนื่อง
ครับ
เขาบอกว่าเอาคุณ บีวีฟาร์ม คุณทำได้ไหม เดือนละ1 ตัน
ครับ
ผมไม่ไหวหรอกครับ1 ตัน
อืม
กินยานั้น2 เท่า
ครับ
เอาง่ายๆ
โอ
ขอ้งจำนวนตัวมัน
ครับ
มือละนะ
ครับ
แต่ที่นี่บาทที่นี่ผมก็ได้มองว่าการเลี้ยงตั๊กแตนนี่ต้องจับกลุ่มครับต้องมีกลุ่ม
ต้องมีกลุ่มเนาะครับเนาะอืม
ต้องมีกลุ่มก้อนต้องมีลักษณะว่าเป็น เขาเรียกว่าฝรั่งเขาเอ่นว่า partnership
ครับ
มีการ ช่วยเหลือกันในด้านไข่ ในด้านการเลี้ยงในด้านการตลาดทุกอย่างครับ
ครับ ครับ
ทุกอย่าง เพราะว่าแต่ละคนเขามีที่ดินบ่คือกันเด้
อืม ครับ
บางคนก็มี5 ไร่บางคน10 ไร่20 ไร่เขาก็ต้องอาศัยตัวนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าหลักจริงๆของการเลี้ยงตั๊กแตนคือหญ้า
ครับ โอ้คันเราสิเลี้ยงนี่เราต้องมีที่ดินแล้วก็มีอาหารของเขาก่อน
ไม่มีเรื่องอื่นเลย มีอาหารของเขาก่อนคนจะอยู่ในกลุ่มของผมนี่คือผมต้องมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าต้องมีที่ดินมีแปลงหญ้าครับ
ครับ
คันบ่มีนี่คือ เขาจะไปซื้อหญ้านะมันจะบ่ไหวมันจะเป็นต้นทุน
โอ้มันจะเป็น ต้นทุนของเขา
ครับมันจะเป็นต้นทุนขึ้นมาทันทีเพราะว่าผมอยากให้เลี้ยงแบบว่าเลี้ยงเพิ่งผ้าเจ้าของอีหลีเป็นความหวังอีหลี
โอ้ ครับจาก ครับจากที่ง่ายก็กลายสิเป็นภาระเนาะอ้ายเนาะถ้าเราบ่มี
ครับ แม่นกลายเป็นค่าละ
ที่แล้วก็มีหญ้า
แต่ของผมก็บ่เป็นก็เป็นภาระละมือละ200ค่าหญ้า
อ้าว โอ้ครับ
<laughs> ผมไปเกี่ยวเองบ่ได้
ครับ
ไปเกี่ยวละหน้ามืดครับเพราะว่าเฮาคนป่วย
อืม ครับ
แต่ว่าเฮาเลี้ยงตั๊กแตนก็ซ้ำนี่ก็ คันหลายกว่านี้ก็บ่ไหว
ครับ
ครับ
ก็เอาพอเราเฮ็ดได้เนาะครับอ้ายเนาะ
พอเฮ็ดได้ครับพอเฮ็ดได้
อื ม ดีแรงครับพี่น้อง
ก็บ่สำหรับคนมีอายุ
ครับ
70-80 ปีก็ได้
โอ้นี่เหมือนกับเป็นการสร้างงานสร้างรายได้เสริมเนาะอ้ายเนาะ
อาจจะถามว่าเป็นรายได้เสริมบ่เพราะว่าคนป่วยกับคนมีอายุนี่ถามว่าเขาอยากซอยครอบครัวบ่เขาอยากซอยเด้
ครับ
เขาอยากซอยหาเงินเด้เขาบ่อยากเป็นภาระเด้
อืม
เขายังไม่หมดไฟที่จะหาเงินหรือช่วยภาระทางบ้านแต่เขาไม่มีแรง
ครับ อืม
แต่เขาความคิดเขามีอยู่
ครับ
ผมก็เลยว่าการเลี้ยงตั๊กแตนนี่เป็นอาชีพที่มหัศจรรย์มากๆสำหรับคนมีอายุและคนป่วย
ครับ
ผมว่าเอาอย่างเช่นอย่างไหนผมว่าอย่างเช่นว่าลูกเลี้ยงไว้
จั่งใดครับ อา
คุณยายเดี๋ยวผมเข้าไปในเมืองก่อนนะ ไปบิ๊กซีก่อนเดี๋ยวพาหลานไปเดินบิ๊กซีเอาหญ้าให้ตั๊กแตนกินหน่อยนะตอนเที่ยงกับตอนเย็น
ครับ อา
แม่ไง78 ปีก็ย่างไปก็ไปถือหญ้าไปรูดซิปลงเอาหญ้าโยนเข้าไป
ครับ
ก็แล้วล่ะ
แค่นั้น
แค่นั้น
ฮ้วย
ง่ายเลยครับ
โอ้มัน
แต่ว่าบาดที่นี่ว่าคุณยายไปเอาน้ำให้วัวกินหน่อยว่าสันไปเคี่ยนหญ้าไอ้เคี่ยนงัวไม่ให้แน่ว่าสันเปลี่ยนรักให้แน่ว่าสัน
อืม อ๋อ
หัวเราด่วนไปหนานี่ครับ
ตัวนั้นสิเป็นภาระทันทีเนาะครับเนาะสำหรับอายุคนที่หลาย
แห่งที่หวยเอิ้น เอิ้นอันศูนย์กู้ภัยมาเอาเราไปโรงพยาบาลอนามัยนั่นแหล้ว
ครับ
ครับ
อืมแสดงว่า
พี่ว่า
ต่อไปนี้ประเทศไทยก็สิเข้า ผู้สูงวัยเนาะครับเนาะ
ครับผู้สูงวัยจาก
ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็
7ล้านฐานประชากรผู้สูงวัยจาก7ล้านคนกลายเป็น11ล้านคนครับ
ครับ อืมแล้วก็
เดี๋ยวนี้นี่เข้าแล้วครับ
ครับเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
โอ้แล้วก็ ยังสามารถที่จะไปไสมาไสได้แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็สิบ่ได้เฮ็ดงานเนาะครับเนาะ
อย่าลืมว่า คนมีอายุหลายขึ้น คนป่วยเคยป่วยแล้วก็อยากซอยเหลือครอบครัวนี่จะเอาเขาไปถิ่มใส
ครับ อื
คันเขาบ่หาบ่เขาบ่มีงานเขาบ่มีรายได้
ม ครับ
จะเอาเขาไปถิ่มใส
โอ้
ลำพังสิไปเอาเงินรัฐ
ครับ
ผมว่าบ่พอหรอก
โอ้แสดงว่าทางเลือกตั๊กแตนปาตังกานี่ก็ถือว่ามาถูกจังหวะพอดีแม่นบ่ครับอ้าย
ผมว่าคนเจ็บจากโควิด3 ปีนะ
อืม
ช้ำมาหลาย
ครับ
แล้วเขามองว่าลงทุนอหยังที่ บ่ใส่เงินหลายบ่ใส่ทุนหลายแล้วความเป็นไปได้ ส่วนมากมีแต่ติดอยู่อาหารแม่นบ่ครับ
ครับ
อาหารนี่ บ่มีลดทุกมื้อเด้มีแต่ขึ้นทุกมื้อ
โอ้แม่นครับผม
อาหารนี่ อาหารสัตว์เพราะว่าหยังคนมันล้นโลกคนมันหลาย
ครับ
มันไปแย่งอาหารสัตว์ครับ
อืม
มันไปแย่งอาหารสัตว์กิน
ครับ
บางอย่าง
ครับ
อาหารสัตว์ก็เลยขึ้น
โอ้
มันก็ได้ขึ้นเนี่ยมันเป็นแบบนั้น
อ้าวแม่นบ่ครับมันมีที่ไปที่มาติซั้นครับอ้าย
แม่นครับ มันมีที่ไปที่มาเลย
โอ
เอาอ้ย่างเช่นปาล์มจังซี่
ครับ
ตะกี้บ่เคยผลิตมาเป็นน้ำมันใส่รถเป็นบ่ครับเดี๋ยวนี้เอามาผลิตใส่เป็นรถได้
ครับ ครับ
เป็นไบโอดีเซลนั่นดิ
อืม ครับ
เห็นบ่ครับ
ส่วนข้างในเป็นเม็ดก็เอาไปเฮ็ด
มันก็เลยแพงมันก็เลยแพงขึ้นแม่นครับมันก็เลยแพงขึ้นเห็นบ่
เครื่องสำอางอิหยังไปอีกเนาะครับเนาะอืม ครับ
มันก็เลยมีราคาขึ้น
โอ
สินค้าการเกษตรบ่ได้ถือเลยครับมันขึ้นตลอด
้ ครับ อืม
ผมก็เลยว่าครับ
บัด ครับบัดนี้อ้ายครับ อนาคตเด้อครับอ้ายเรามองจุดนี้ว่าจั่งใดบัดนี้ เกี่ยวกับแนวโน้มในอนาคตเกี่ยวกับ
อนาคตนี่บ่ครับผมว่
ตั๊กแตนปาตังกานี่ครับ
าจังซี่ ตั๊กแตนนี่ มันเป็นเขาเอิ้นว่าตลาด แบบว่าตลาด niche market บ่แม่นตลาด mass คำว่า niche market นี่คือตลาดหยังตลาดเป็นที่ต้องการเฉพาะกลุ่ม
ครับ
ผมถามว่า มุสลิมกินหมูอยู่บ่เอาเบ้าสลามเอาบ่กิน
บ่ครับ ครับ
มุสลิมกินงัวว่าบางลัทธิก็บ่กินแม่นบ่ครับ
ครับ
มันคือบ่ล้นตลาดคัซั่น
อืม
แม่นบ่
โอ้แสดงว่าพี่น้องเราหลายคนก็ว่าโอ้เลี้ยงแล้วจักสิไปขายให้ไผแล้วก็มันสิตันแท้อิหยังแม่นบ่ครับ
มุสลิมกินว่าบาดนี่
โอ้
มุสลิมก็กินตั๊กแตนเนี่ยบาดนี่
โอ
แล้วบาด้ที่นี่ไปชายทะเลผมถามว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองไทยนี่มีแต่ฝรั่งกันบ่ครับ
ครับ
เคยเห็นเขาเอาปิ้งอึ่งปิ้งเขียดปิ้งอิหยังเอาไปขายริมทะเลอยู่บ่ครับ
โอ้ยก็หายากแล้วก็บ่มีติ
เคยมีบ่
บ่มีแล้วครับ
กินเบียร์ไปพร้อมเบิ่งคลื่นซัดสาดมา ผมเห็นแต่ฝรั่งเขากิน คนเอาไปขายนี่ตั๊กแตนทอด
ครับ
ปูทอด
เป็นพวกแมงเป็นพวกอิหยังเนาะครับเนาะ
เป็นพวกแมงแมลงนี่ แสดงว่าทั่วโลกนี่ยอมรับแม่นบ่ครับ
ครับ
ว่าตั๊กแตนทอดกินนี่
อืม
ว่าตั๊กแตนทอด
ครับ
ยอมรับ ผมก็ถึงบอกว่า จะตันกะคนที่ว่าสิตันคือคนยังบ่ลงมือ
อืม
คนไหนไอ้ยังบ่ลงมือสิถามว่าเลี้ยงแล้วสิไปขายไส
ครับ
แต่คนเลี้ยงแล้ว สิถามว่าจักสิเอาทางใดมาขาย
เอ้ามันคือกลับกันครับอ้าย
โอ้ยกลับกันเด้ครับมันเป็นแนวนั้นเด้
<chuckles> โอ้
โลกมันเปลี่ยนไปเด้แต่เลี้ยงขี้กระเดือนเขาได้เงินล้านเขาก็ยังเลี้ยงอยู่
ครับ อืมขนาดบ่แม่นแนวกินเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับมั
<chuckles>
นทุกอย่างมันรอบตัวเฮานี่เฮาสามารถที่สิเฮ็ดเป็น
ครับ อืม
เงินได้เบิด
ครับแฮ่งตั๊กแตนแฮ่งเป็นอาหารนำเนาะอ้ายเนาะ
อาหารออร์แกนิกเลยครับ
ครับ